ดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับครูอาภรณ์เทพทุ่งหลวงอีกนะคะ วันนี้ครูจะพูดถึงระบบเงินตรานะคะ เงินตราเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจไทยนะคะ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะคะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะคะ ให้ตั้งโรงกษาปณ์สิทธิการขึ้นนะคะ ในปีพุทธศักราช 2403 นะคะ เพื่อผลิตเงินเหรียญออกใช้แทนเงินพดด้วงนะคะ นะคะ นี่คือโรงกษาปณ์สิทธิการนะคะ ตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวังนะคะ อ้าวนี่ก็คือเงินตราในสมัยรัชกาลที่ 4 นะคะ ได้แก่เงินพดด้วงนะคะ สีดำๆนี้นะคะ สีดำนี้คือเงินพดด้วงนะคะ ส่วนที่เป็นกลมๆนี้คือเหรียญกษาปณ์และก็เงินเหรียญนะคะนะ อ้าวต่อไปค่ะ อ้าวต่อไปนะคะ อันที่ 3 พัฒนาการทางด้านสังคมนะคะ สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะคะ ได้มีการปรับปรุงด้านสังคมและวัฒนธรรม ให้เป็นที่ยอมรับของชาติตะวันตกนะคะ โดยได้เปลี่ยนแปลงด้านสังคมนะ เช่นอะไรบ้างดูค่ะ อันที่ 1 ยกเลิกธรรมเนียมหมอบคลานเข้าเฝ้านะคะ 2 อนุญาตให้ราษฎรเข้าเฝ้าในเวลาเสด็จพระราชดำเนิน และให้ข้าราชการสวมเสื้อเข้าเฝ้านะคะ 3 ทรงให้สิทธิและเสรีภาพแก่สามัญชนมากขึ้นนะคะ เช่นให้สตรีที่บรรลุนิติภาวะนะ บรรลุนิติภาวะก็คืออายุ 20 ปีแล้วเนี่ยสามารถเลือกสามีได้ โดยสมัครใจนะคะ ห้ามบิดามารดาบังคับ ห้ามสามีขายภรรยาและบุตรไปเป็นทาสนะคะ ต่อไปทรงรับฎีการ้องทุกข์ของราษฎร มาพิจารณาคดีความนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนดูภาพนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ ก็คือภาพในพระที่นั่งอนันตสมาคม กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นภาพจำลองเหตุการณ์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะคะ ทรงประกาศเลิกทาสนะคะ อ้าวต่อไปนะคะยุคที่ 3 นะคะ ยุคที่ 3 แล้วนะคะ ยุคนี้ก็คือยุคปฎิรูปการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยนะคะยุคนี้ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่รัชกาลที่ 7 ถึงรัชกาลปัจจุบันนะคะ นักเรียนดูนะคะรัชกาลที่ 7 ก็คือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 นะคะ รัชกาลที่8นะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลนะคะนี่รัชกาลที่8นะคะ ต่อไป นี่รัชกาลที่9นะคะรัชกาลที่9ก็ทรงพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะนี่รัชกาลที่9นะคะ นี่รัชกาลที่10นะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่10นะคะก็เริ่มตั้งแต่พุทธศักราชเอานักเรียนดูนะคะ เอารัชกาลที่7ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2468 ถึงพุทธศักราช 2477 นะคะ รัชกาลที่8ก็ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่พุทธศักราช 2477 นะคะถึงพุทธศักราช 2489 นะคะ รัชกาลที่9นี่เป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดนะคะเริ่มตั้งแต่พุทธศักราชที่ 2489 นะคะ ถึงพุทธศักราช 2559 นะคะ ครองราชย์ยาวนาน 70 พรรษานะคะรัชกาลที่ 9 นะคะ ต่อไปรัชกาลที่ 10 นะคะ รัชกาลที่ 10 พระองค์ครองราชย์ตั้งแต่ พุทธศักราช 2559 ถึงปัจจุบันนี้นะคะเอาต่อไปค่ะ ทีนี้เรามาดู พัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองของยุคปฏิรูปเป็นประชาธิปไตยนี้นะคะก็คือนักเรียนดูนะคะ การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะสู่ระบอบประชาธิปไตยเนี่ย เริ่มเมื่อ พุทธศักราช 2475 นะคะ เป็นการเปลี่ยนการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ มาสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของชาตินะคะ และมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะคะ ต่อไปอันที่สองนะคะพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจ นะคะสมัยรัชกาลที่ 7 เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างหนัก เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจโลกตกต่ำนะคะ ส่งผลกระทบในด้านต่างๆเช่นเกิดปัญหารายได้และรายจ่าย ของรัฐไม่สมดุลกัน นะคะ รัชกาลที่ 7 ทรงเร่งแก้ปัญหาทางการเงินของประเทศ โดยทรงตัดงบประมาณรายจ่ายในราชสำนักนะคะ ลดงบประมาณรายจ่ายส่วนพระองค์ เพิ่มภาษีสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ และทรงสละราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อพยุงฐานะเศรษฐกิจของประเทศ แต่ฐานะทางการเงินของประเทศยังขาดดุลอยู่นะคะ อ้าวทีนี้พระองค์ทำยังไงดูต่อค่ะ อีกทั้งประชาชนนะคะยังได้รับความเดือดร้อนอันเกิดจากการขาดแคลนอาหาร และการว่างงานนะคะ ซึ่งสาเหตุเหล่านี้ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการปฏิวัติ เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองของคณะราษฎร ในเวลาต่อมานะคะ ภายหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อพุทธศักราช 2475 นะคะ เศรษฐกิจของประเทศพัฒนาเป็นระบบทุนนิยมมากขึ้นนะคะ และเปลี่ยนแปลงไปตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ